ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับผมกับนัท Minecraft เช่นเคยครับ หลังจากกลับมาวันนี้เราจะมารีวิวคนเดียวก่อน มาวันนี้เราจะมารีวิวการซ่อมอาวุธของ Minecraft ซ่อมการซ่อมอาวุธครับ เป็นก็คือการวิธีซ่อมอาวุธเนี่ยก็คือการแบบนำของที่ใกล้จะพังสองอย่างนั้นมารวมกันนะครับ ก็คือ อ่ะ เราก็ต้องมีคือไอเทมสองอย่างที่เป็นพวกไอเทมที่สามารถใช้แล้วจะลดอย่างเงี้ยครับใช่ไหมมีทอง แถบสีเขียวขึ้นนะครับ อ่ะสักครู่ครับ โอเค โอเค อันนี้เอาเอาไป ครับก็คือเราต้องมีไอเทมการซ่อมอาวุธก็คือต้องมีไอเทมทั้งหมด สองอย่างครับถึงจะก็คือการเอามารวมกันให้กลายเป็นไอเทมอันเดียวครับ อ่ะผมก็ขอใช้เป็นไอเทมไม้แล้วกัน ผมจะลองไป อ่ะ ทำให้มัน เหลือน้อยๆแล้วกัน อ่ะครับสักครู่ เราก็ตีไปเรื่อยๆตี หรือว่าใช้ไปเราแล้วแต่คนนะครับอ่ะครับ อ่าครับ สวัสดีครับ อ่า หลังจากการที่เราทำให้ อาวุธก็คือทำให้อาวุธมันเหลือประมาณนี้นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่ง ของหลอดสีหลอดพลังการใช้งานก็คือ อ่ะเราก็จะไปดูวิธีการ ทำกันเลย อ่ะก็คือทำง่ายๆครับ ก็ กด E ขึ้นมา แล้วก็ นำไอเทมไปใส่ไว้ อ่ะ ใส่ไงก็ได้ครับ อ่ะใส่ไงก็ได้ ใส่ไว้ในช่องรวมกันนะครับ จะได้ดาบ จะซ่อมเพิ่มขึ้นมาครับ เนี่ย ก็เป็น สามารถซ่อมได้ทุกอย่างนะครับ ที่เป็นไอเทมอย่างเงี้ย แต่ผมยังไม่เคยลองลองซ่อมไฟแช็กเลย อ่ะครับ เห็นไหมครับ จะได้ไอเทมเพิ่ม ก็คือก็ก็คือการประหยัดทรัพยากรไปอีกแบบนะครับ อ่ะแล้วเราลองมาซ่อม เสื้อผ้าดูครับ ก็คือ อ่ะลองมาซ่อมเสื้อผ้าดูดีกว่า อ่ะนี่ครับ น้ำหมวกอ่ะ หมวกจะพังแล้วครูหมวกโหดด้วยแต่ถ้าเกิดหมวกนี้คือหมวกเหลืออาวุธทุกอย่างนะครับ ถ้า มันอัปเกรดอยู่แล้ว ถ้าเราไปบวกครับ เห็นไหมครับ เนี่ยหายหมดเลย แต่เราจะได้หมวกที่ดีกว่า คือไม่ดีครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ ก็ ใส่ไป ก็คือผมก็คือบอกว่าการแบบ นำไอเทมอย่างเงี้ย มารวมกันก็คือการประหยัดทรัพยากรอีกแบบหนึ่งครับ ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ